ใช่ป่าวนั่นน่ะพอแล้วไปโหโหไมคิดตันต<ด>บูเด,ตบเด็กมีแล้วแม่ซื้อให้แล้วหนูยังซื้อ,อ,อซื้อแล้วซื้อแล้วซื้อแล้วน่ารัก แม่ก็ซื้อมาให้แล้วไป,ยยไ,ไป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 ยยเดี๋ยวเดี๋ยวใครมาเอาเดี๋ยวใครมาเอาไป